ฮัลโหล เอ้ยอัดยังวะ โอ้โอเคอัดแล้วโอเคขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับกับทุย ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ kxt นะผมโอเค วันนี้ก็ เพิ่งตื่นนะบอกเลย <laughs> เพิ่งตื่นนะผมก็ วันนี้ก็จะมาเปิดไอ้แพ็คห้า step นะผมถ้าวันนี้พูด ถ้าวันนี้พูดติดขัดก็ขออภัยด้วยนะผมโอเคว่า ยังไม่ค่อยได้สตินะผม เอ่อก่อนอื่นผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าไอ้แพ็คเนี้ย ผมเคยซื้อไปแล้วแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย ระหว่างที่ ซื้ออยู่เนี่ย กูลืมกดอัด <laughs> กูลืมกดอัดนะผมโอเคกูก็เลยนั่งพูดแบบไม่ได้อัดวิดีโอนั่งเปิดงุ้งงิ้งงิ้งมุ้งมิ้งไป นะโคตรจะได้ตังค์พันสามที่เปิดไปโอเคก็ ก็เลยต้องมาอัดอีกรอบนะ <laughs> ที่จริงอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยอยากอัดอีกรอบนะเอาจริงเออ ก็เออเหี้ยเอ๊ะกูก็โดดมาสองอาทิตย์แล้วคลิปไม่ไม่ได้ลงเลยนะผม <laughs> มีมีทุกเด็กกระโปรงนะไม่ไม่ไอ้ไอ้ควายไอ้นู่นไอ้นี่ก็รำคาญด้วยคือขี้เกียจ <laughs> เลยเกิดอาการขี้เกียจนะผมเกิดอาการ after shock ขึ้นมานะผมก็ตามนั้นโอเคก็ไม่ได้ซื้อไปต่อ <laughs> ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ซื้อไปต่อไม่ได้เลยไม่ได้ทำคลิปนะผมรำคาญพวกแม่งครับผมเอองั้นขอขออภัยด้วยนะผมที่เอา อารมณ์ส่วนตัวมา ขัดขวาง การอัดอัดคลิปนะผมโอเคขอขอไปด้วยโอเคผมวันนี้จะกล่องห้า step แล้วนะผมของเอ่อเดือนพฤศจิกายนนะผม โอเคก็ แพ็คที่หนึ่งนะผมก็เป็นเอ่อ นักเตะร้อยชื่อนะผมสองใบ ของ สิบสี่ ดับเบิลยู กับ สิบ ยู บวกห้านะผมสองใบโอเคผมไม่ใช่อย่างละสองนะเว้ยเอออย่างละใบโอเคเราไปสองใบแล้ว step ที่สองนะผมก็จะเป็นตังสามร้อยเอ๊ะไม่ใช่ สามสิบ เอ็ม นะผม โอเคก็เฉยๆนะ แล้วก็ถัดมานะผมก็จะเป็นนักเตะ อี ซี นะผม เบสร้อยถึงบวกสองถึงบวกห้านะผมโอเคตามนั้นแล้วก็ต่อมาผมแบบกล่องที่สี่นะผมก็จะเป็นนักเตะสิบชื่อ อี ซี นะผมแล้วก็สามสิบชื่อ อ่าปีศูนย์หก ยู ศูนย์หก ดับเบิลยู แล้วก็ Team of the Season แล้วก็ สิบ ดับเบิลยู นะผมอย่างละสองใบนะผมท็อปสามสิบแล้วก็แต้มอัปเกรดหนึ่งแสนนะผมแล้วการ์ด การ์ดการ์ดอะไรวะเนี่ยเออยี่สิบ <laughs> การ์ด ยี่สิบ เอ็ม นะผมหนึ่งชิ้นแล้วก็แพ็ค นักเตะไทยสิบหก ที เอช นะผมบวกสอง สามชิ้นแล้วก็แคปซูลสามชิ้นนะผมสิบเวลสิบห้าแล้วกล่องสุดท้ายนะผมเป็น ที เอช Legend นะผมกล่องนี้นี่แบบเหี้ยมาก <laughs> มันไม่ได้เหี้ยหรอกครับมันแบบมันก็โอเคมันเป็นนักเตะไทยแน่ๆครับผมนักเตะไทย Legend แน่ๆครับผมแต่ว่าที่ผมเปิดเนี่ย แม่งออกทศตวรรณเลย <laughs> เนี่ยคือสิ่งที่กูเซ็งครับผมไม่ออกทศตวรรณ นะผมซึ่งแบบทศตวรรณนี่เป็นนักเตะที่เป็นนักเตะไทยเลเจนด์ที่ราคาถูกสุดแล้วนะผมผมก็เลยแบบอ๋อไอ้เชี่ยมันออกตัวอื่นไม่ได้หรือไงวะนะผมแม่งโคตรเซ็งนะ โอเคผมก็โอเคซื้ออีกครับผม แล้วก็ ซื้อโอเค ซึ่งไอเนี่ย เอ่อราคาเอ้ยราคาโดยรวมนะผม หนึ่งพันสามร้อย บาท นิดๆหนึ่งพันสามร้อย บาทนะผมกว่าๆนะผมก็ตามนั้นก็เหมือนเดิมนะผมเสียดายตังก็ เก็บตังไว้ซื้อข้าวกินนะครับ <laughs> ไม่งั้นก็เออพาพ่อพาแม่ไปทำบุญก็ได้เออ <laughs> แล้วผมว่าอย่างนั้นน่าจะมีประโยชน์กว่านะผมโอเคครับนี่ผมก็เปิดให้ดูเฉยๆนะผมว่ามันไม่ไม่มันไม่มันไม่ดีสุขภาพจิตเลยนะผมโอเค ตามนั้นนะผมโอเคขั้นต่ำที่ผมคิดว่าน่าจะถึงจุดคุ้มทุนนะผมคือ เปิดได้นักเตะแบบแม่ภาษีอะ ประมาณ แปดร้อย เอ็ม แปดร้อย เจ็ดร้อย เอ็ม ประมาณนี้นะผมก็ตามนั้น ไอเนี่ย ที่จริงอะนักเตะแพงมันก็เยอะนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกนี้ก็เป็นบวกห้าได้ไง ครับผมก็น่าจะแพงๆเยอะอยู่นะครับผม โอเคก็ <laughs> ชิคก็ไม่กล้ากดว่ะชิบหายละโอเค มา ขอใช้สูตรแล้วกัน สับลามอสออกแล้วกันโอ เคไป ใบที่หนึ่ง โอ้โหไอ้เหี้ยโทมัสเมโลแม่งตัวล่างๆอ่ะไอ้ห่าเอ้ย ดู ที่เท่าไหร่เนี่ยไอ้เหี้ย กลัวแม่งล่างๆอ่ะล่างๆแน่นอนนะผม โอ้ไม่ช่างแม่งเลยนะเห็นดูแล้วช้ำใจ <laughs> โอ้แม่งเหี้ยกว่าตอนแรกที่ผมเปิดเลยครับโอ้โห ควายทอง <laughs> โอเคโรนลโด ห้าร้อย เอ็ม เหมือนเดิมอะสับเมสซี่ โอเคไป let's go อ้าวเหี้ยกดผิด <laughs> โอ้งั้นรอบนี้สับโรนลโดแล้วกันโอเค ไป จัดไป โอ้ เฮ้ยเหี้ยพูดใกล้ไมค์ไป พาวลินโญ่นะผมไอ้เหี้ยตัวที่อะไรเนี่ย พาวลินโญ่โอ้โหไอ้เหี้ยตัวแม่งระดับเกือบสุดท้าย ควายถอก <laughs> โอ้แม่งเหี้ยมากครับผมบอกเลย โอเคไปก็สิบยู ไอ้นี่ตัวแพงมีตัวเดียว อีกอินนะผม โอเค ไอ้เบสสิบยู สิบ ดับเบิลยู พูดผิด ใบที่หนึ่ง โอ้ยไอ้เหี้ยฟิลิปลาม ตัวเท่าไหร่ โอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยมาเซอร์ซักเกอร์ไอ้สัตว์ พ่อง <laughs> โอ้เหี้ยมากครับผม เนี่ยไอ้การพวกนี้มันเปิดไอ้เหี้ยมากครับผมในความคิดผมอะแม่งมาอ่อยตัวข้างล่างอะไอ้เหี้ยโคตรเซ็งอะ อ่ะแหลก น่ะสลาตันตัวที่เท่าไหร่เนี่ยนี่เห็นไหมเออเนี่ยพอกูสับมันก็ออกตัวบนไอ้ห่า โอ้ดูอาโกเกอาเกโรชื่ออะไรวะ กุนอาเกโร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  โอ้ช่างแม่งครับตัวข้างล่างเลย ตัวไม่ไม่สูงเท่าไหร่นะผม โอ้แม่งเซ็งว่ะเหี้ย <laughs> มันเปิดได้ตัวอย่างนี้อ่ะเออมันมันไม่น่าเออ จริงๆนะ มาไอ้เหี้ยขอ มาขอ โคเซ่แล้วกันไม่ต่ำกว่าโคเซ่นะ เออ สับไม่สับไม่ก็เหี้ยเหมือนกันนะผม ดูฟิลิปลาม โอ้ไฟตลอย เชี่ยวไหลโอ้โหไอ้เหี้ยอยู่ต่ำกว่าแคมเบลอีก แม่ง โคตรเซ็ง โอเคเปิดเตะไทยกันแล้วกัน โอ้จับอุย โอ้ยอดิศักดิ์ โอ้ พีรพัฒน์โนชยานะผมโอเค ก็นัดที่ เอ่อรู้สึกว่าจะยิงได้ด้วยนะเออถือว่าแจ่มอยู่นะผม นัดที่แข่งอินโดหรือเปล่าไม่แน่ใจอินโดหรืออะไรเนี่ยยิงได้ด้วยนะผม แต่ว่าแจ่มแมวแจวเรือใช้ได้เลยนะผม ก็ โอเคอันนี้ก็ขอไม่ต่ำกว่า เจอหลาดหรือไม่ก็ไฟตลอดแล้วกันนะเจอหลาดเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ limited ด้วยนะจะเป็นเจอหลาดตอนตอนนี้ยังผมแต่ patch หน้าน่าจะเป็น limited ละ แต่ผมว่าตอนนี้เจอหลาดก็ฝ่ายสตาร์ทไปเรียบร้อยแล้วผม โอเคก็จัดไป โอ้พี่รามเนี่ยกูเปิดได้แต่รามไอ้เหี้ยเอ้ยรามจะขึ้นหัวอยู่แล้วเนี่ยโอ้ดู โอ้ไอ้เหี้ยสูงกว่ารามเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่พีเช็ค โอ้แอนดี้โคห้อง เอ้ยใช่วะเออช่างแม่งชื่ออะไรช่างแม่งเหอะ ครับผมไม่ไม่ได้แสงม่วงเลยเนี่ยเปิดมาโอ้โคตรเซ็ง โอ้ ดูมาร์คคุณเมลบวกสองควยทอก อ่าต่ำสุดใครเนมา เอากู สับไปนี่แล้วกัน โอเค มา โอเคเราใช้สูตรหน่อยแล้วกันนะผม โอเค รู้สึกว่าช่วงนี้ตั้งแต่ คนดูเริ่มเยอะเนี่ยตั้งแต่เกินหลักพันมาเนี่ยนะผม รู้สึกว่าเอ่อทีเดเอ็กซ์ตีไม่ค่อยออกเลย <laughs> ไม่รู้เป็นที่อะไรนะผม โอเคมาเดี๋ยวกดจนกว่าว่าจะหายแล้วผมอ๋อ เอ้าไม่เห็นหายทีวะ เอ้าไม่รอแม่งละโอ้เนี่ยมาเนี่ยเห็นไหมแม่งออกตัวล่างไอ้เหี้ยมันล็อกปะเนี่ย โอ้โหไอสัตว์ โอ้ สามสิบห้าล้าน ก็โอเคแม่งแต่มันแบบ มันดีไม่สุดนะไอ้แบบเราก็ต้องมานั่งลุ้นการ์ดใบสุดท้ายกันว่านั่นคือการ์ดใบนี้ถ้าผม เนี่ย ไอ้เหี้ยทีเด็กเอ็กตีมาเลยเว้ย <laughs> แม่งมันก็ต้องมานั่งลุ้นการ์ดสุดท้ายเนี่ยครับผม แม่งเลยถ้าไม่ได้เออปิยพงษ์หรือว่าโคซิโก้เนี่ย ก็ไม่ได้เลยนะเว้ยเออแม่งก็เจ๊งอ่ะ ตอนนี้ สักประมาณเหลือเหลือผมว่าไม่ไม่น่าจะต่ำไม่น่าจะเกินห้าล้านจริงๆนะผม หรือก็หกร้อยเอ็ม อะไม่น่าจะไม่น่าจะต่ำกว่านี้น่าจะไม่ต่ำกว่านี้ ไม่หกร้อยก็ห้าร้อยไม่น่าจะต่ำกว่านี้หรอกนะผมโอเค โอ้แม่งเซ็งว่ะคุย <laughs> มา ดู อูเทาทศตวรรณโอเคผมโอเคใช้ได้อยู่นะผมอือ ลองอยู่นะผมปิยพงศ์ โอเค ก็เดี๋ยวไปรับตังค์ก่อนนะผม โอเคโอเคโอเค จัดไว้ใช้ได้อยู่นะผม โอเคปิยพงศ์ก็ตัวละเจ็ดร้อยเอ็ม นะ เอ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยว <laughs> โอเคครับผม เอ่อปิยพงศ์ประมาณเจ็ดร้อย เอ็ม นะผมก็อันนี้ก็สามสิบห้า เจ็ดร้อยสามสิบห้า เจ็ดร้อยสามสิบห้า อ่าอันนี้ก็สักยี่สิบ เอ็ม แล้วกัน เจ็ดร้อยสามสิบห้า เจ็ดร้อยห้าสิบห้า อันนี้ก็ สิบหก สิบเจ็ด ก็โอเคนะผมเอาเป็นว่าคุ้มอยู่แล้วกันนะผม โอเคทีนี้ขอ ดูราคานักเตะไทยหน่อยนะผมที่เป็นเลเจนด์ เฮ้ย เฮ้ย โอเคครับผม เลเจนด์ ที เอช อ้าวไหนวะตำนานไทยเออ นี่เห็นไหมจริงๆด้วยผมว่าราคาถ้าไม่ต่ำประมาณเนี้ยห้าร้อยหกร้อย เอ็ม เนี่ย ผมตอนผมเปิดได้ก็หกร้อย เอ็ม อืมจริงๆโคตรหงุดหงิดฉุนเฉียว นะ โอเคครับผม โอเคผมก็เป็นประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปอยู่ช่วงท้ายคลิปกันเลยครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงขอหานักเตะไปตีบวกก่อน โอเคผมนี่จะมาบวกกันสองตัวนะผมนั่นคือนะผมนักเตะไทยตัวนี้ผมก็โอเคผมอยากใช้มันอยู่นะผมก็คือเอ่อ ธีรทรบุญมาทันนั่นเองนะผมแล้วก็ตัวต่อมาผมโรบินฟานเพอร์ซี่ครับผมตัวนี้แม่งกูแบบที่จริงอยากได้เป็นปีที่อยู่แมนยูมากกว่านะแต่รู้สึกว่ามันคงจะไม่เข้าแล้วแหละนะมันเกิดว่าตอนที่แมนยูตอนที่พีก็ สองพันสิบสอง สองพันสิบสามนะผมก็ตอนนั้นคงจะไม่เข้าแล้วก็เลยเปลี่ยนมาใช้ปีแทนนะผมแล้วก็ไปเปลี่ยนรูปมานะเพื่อ เอ่อความสมจริงนะ <laughs> เพื่อความสมจริงนะผมถึงตอนเล่นมันจะขึ้นว่าอาร์เซนอลตรงนี้ก็เถอะนะผม รู้สึกโคตรเซ็งนะผมโอเค อ่า โอเคผมก็ไปพูดพร่ำทำเพลงโอเคมาตัวที่หนึ่งโอ้สามร้อยเหรอวะเอ้ยสามแสนเลยเหรอวะเพอร์ซี่ใช้เท่าไหร่เนี่ย ก็สามแสนเหมือนกันโอ้แม่งเปลืองว่ะไอ้เหี้ย พี่ธีรทรพี่ไม่ต้องใช้แล้วกันนะผมมั่นใจว่าพี่ต้องติดอยู่แล้วนะผมเราคนไทยเหมือนกันนะมันรู้ใจกันพี่คงรู้ว่าคนไทยไม่ชอบนิสัยยังไงนะผมไม่ชอบคนเรื่องมากนะผมไม่ชอบคนจุกจิกแล้วก็ไม่ชอบพูดคนพูดมากเลยนะผมแต่ว่าตอนนี้ผมเป็นคนที่พูดมากชิบหายแล้ว <laughs> โอเคผมชมไปกี่ทีเนี่ยสามสี่อะโอเคอีกทีแล้วกันนะผมโอเคปั๊บชู กดไปเร็วตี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  อืม อ่า โอเคผม จะเป็นถือว่าให้พี่เขาเป็นเครื่องสังเวยฟานเพอร์ซี่ไปแล้วกันนะผม โอเคบวกสี่ โอเคบวกสอง โอเคบวกสามโอเคกูก็ได้บวกสามนะ โอเคลองลองลองอีกได้ไหมเนี่ย โอเคได้อยู่นะผมปิ้งปองเอ้า <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะถือว่าเอาแต้มแล้วกันนะผม โอเคได้แต้มคืนมาแสนหนึ่งนะผม โอเคมา โอเคครับผมมา เพอร์ซี่ มา ตัวเนี้ย ผมไม่โคตรรักเลยจริงๆผมรักมากนะตัวเนี้ยโรบินฟานเพอร์ซี่ โอเคครับผม ก็บอกเลยว่าตัวนี้รักมากอะ โอเค ตัวนี้ชนไปสามทีแล้วขอสักหกครั้งแล้วกัน ห้าสี่ อีกครั้งหนึ่ง ห้า แล้วก็ โอ้เพอร์ซี่เพอร์ซี่ เพอร์ซี่ โอ้โหแม่งเลยโอ้ย แม่งเลย โอ้ย ปิยพงษ์นี่แทนเพอร์ซี่ซะมั้ง โอเค โอเค โอ้โห กูคืนได้บอกค่าคืนว่ะ โอ้ย yes เยี่ยมนะผม โอเค ก็ โอเคผมตัวคลิปนี้ก็จะเป็นวันที่ก่อนแล้วกันนะผมแล้วไม่เจ็บตัวมากแต่ว่าพี่ธีรทรนี่เจ็บอยู่แล้วผมโอเคแต่ไม่เป็นไรนะเพอร์ซี่บอกห้าคืนก็โอเคละโอเคเย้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 แน่นอนไม่ใช่แล้วผมคนเรื่องโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นวันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นวันเท่านี้กันโอเคสวัสดีก็อ่ะคลิปนี้ก็หลายๆทีโอเคสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม